สวัสดีครับผมบี hilander นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับวันนี้นะครับก็ได้นำรถของลูกค้าที่เตรียมส่งมอบนะครับเป็นรถของน้องเป๊กที่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับกับรุ่นตัวสิบประตูยกสูงไฮแลนเดอร์ตัว Z นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับตัวสีบรอนซ์สีเทาสีดำเนาะแต่เล่นสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับราคาก็จะเป็น แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับคันนี้เนี่ย โปร ดาวเริ่มต้นใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน นะฮะก็จะเป็นรถสภาพแบบนี้เลยนะครับพร้อมล้อแม็กนะฮะไม่มีฝากระโปรงคาร์บอนนะครับถ้าฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ยเพิ่ม นะครับเป็นจะเป็นโปร เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าโปร หกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะครับเราได้ล้อแบบไหนนะฮะนี่ครับมาดูล้อเลยครับ ล้อนะครับที่เราแถมให้ลูกค้าตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นล้อเขาเรียกว่าล้อ เอส ยู วี นะครับของหนุ่มเม้งนะครับ แบรนด์ เอ็ม เค สามสิบเจ็ด นะครับรุ่น เอ็ม เค สามสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะก็จะเป็นตัวงานสติกเกอร์นะครับแบบคลาสสิกเลยนะครับเพราะว่างานสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นงานต้นตำรับอยู่แล้วเนาะนะครับสำหรับตัว ที อี ก้านยกหรือว่า ที อี ก้านแบนก้านตรงนะฮะ ยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์หมดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยทำแบบย้อนยุคอมตะอมตะนิดนึงนะฮะล้อตัวนี้เนี่ย เอ็ม เค สามสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ semi ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นล้อเบานะครับเทคโนโลยี flow forming นะครับก็จะ ช่วยในเรื่องของตัวน้ำหนักของล้อที่มีน้ำหนักเพียง แปดจุดหนึ่ง กิโลนะครับก็ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันและการควบคุมทรงรถตัวรถนะครับได้ง่ายขึ้นการควบคุมพวงมาลัยง่ายขึ้นเนาะนะฮะเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยการรีดล้อนะครับเขาเรียกว่าการรีดล้อนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าเทคโนโลยี flow forming การรีดล้อก็จะ การผลิตเนี่ยมันจะเป็นการรีดล้อนะครับก็จะเพิ่มสมรรถนะของตัวล้อคุณภาพ ในเรื่องของความแข็งแรงทนทานของตัวล้อได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็มีน้ำหนักเบาเนาะ ยางตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นของ sumaxx นะครับเบอร์ สองห้าทับห้าห้า นะครับตัวนี้นะฮะ ออฟล้อเป็นออฟศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ล้นนะครับขนาด เก้า นิ้วนะครับความกว้างของตัวล้อ ตัวนี้จัดทรงโหลดอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับโหลดหน้านะนะฮะแบบนี้เลยรอๆนะครับ ตัว Brembo เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวฝาครอบฝาไอฝาปิดดุมเป็นสี ไทเทเนาะแล้วก็ตัวน็อตล้อเป็นสีดำนะฮะอ่ะทีนี้มาดูตัวล้อหลังบ้างครับ ล้อหลังนะครับตัวนี้นะฮะก็สเปคเดียวกับล้อหน้านะครับสามารถที่จะสับเปลี่ยนกันได้นะครับยางเบอร์ สองห้าทับห้าห้า เปลี่ยนกันได้ทั้งสี่ล้อนะครับแต่ ข้างหลังเนี่ยเน้นทรงนะครับเพราะว่าเราใช้การโหลดแบบดัดแหนบนะครับด้วยการย้ายแหนบลงมานะฮะ ย้ายแหนบลงมาแล้วเราก็ดัดแหนบขึ้นไปอีกสองนิ้วแล้วก็ใส่ก้อนโหลดอีกสองนิ้วนะฮะก็จะเป็นสเปคโหลดสี่นิ้วนะครับที่วัยรุ่นกำลังนิยมกันเนาะนะฮะถามว่าทำไมต้องดัดแหนบเนื่องจากเรา เอ่อเนื่องจากว่ารถที่มาจากโรงงานเนี่ยแหนบมันอยู่บนเพลาใช่ไหมฮะเราจะทำการย้ายแหนบเนี่ยเอามาไว้ใต้เพลานะครับพอเราทำการย้ายแหนบเอามาไว้บนใต้เพลาปุ๊บเนี่ยเอามาไว้ใต้เพลาปุ๊บเนี่ยความเตี้ยมันจะเตี้ยลงประมาณห้านิ้วเลยนะฮะรถเนี่ยจะกดลงมาห้านิ้วเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นที่จะต้องดัดแหนบให้มันสูงขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าห้านิ้วใช่ไหมถ้าเราจะเอาสเปคสูงที่สี่นิ้วนะครับความเตี้ยที่สี่นิ้วเราต้องดัดแหนบขึ้นไปสองนิ้วนะครับแล้วก็ใส่กล่องโหลดอีกสองนิ้วนะครับเพราะว่าดัดเยอะไม่ได้เนาะนะครับมันจะมีเรื่องของค่า K แล้วก็การทรงตัวด้วยนะครับก็เต็มที่แล้วโหลดสองนิ้วแล้วก็ใส่กล่องตัวนี้เป็นกล่องโหลดของ ซี เอ็น ซี นะครับพร้อมกับตั้งองศาเพลานะครับแก้เพลายันนะครับเพลางัดเพลายันได้หมดจบทุกปัญหาแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะ มินิ่งก็จะประมาณนี้ครับฟิต ตัว fitment มันประมาณนี้ ห้านิ้วสอด ถ้าอยากได้สี่นิ้วสอดก็ต้องลงมาอีกนะฮะหรือไม่ต้องดัดเลยรถคันนี้เนี่ยนะครับคุณเป๊กเนี่ยเขาได้สั่งท่อเพิ่มนะฮะซื้อยกเส้นเลยนะครับราคาที่ สามพันนะฮะตัวนี้นะฮะ ถ้าในโปรเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมแถมท่อฟรีให้อยู่ก็คือเป็นการ turn ท่อของเก่าให้ลูกค้าไปโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับก็จะเป็นท่อสูตรของ โอ ที ซี นะครับให้เสียงที่นุ่มแล้วก็ก้องไม่ดังมากนะครับดังเพราะนะครับไม่ดังแบบรำคาญนะเป็นท่อแบบไม่มีพักกลางนะครับถ้าจะเอาแบบมีพักกลางก็ได้เช่นกันนะฮะพักกลางเราสามารถเลือก drop เสียงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ drop จากเสียงที่มันดังๆอ่ะนะครับให้มันให้มันดังเบาลงมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เราเลือกได้แต่จะมีค่าใช้จ่ายตัวหม้อพักอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกลูกนะครับไม่ว่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเพิ่มหม้อพักตรงกลางเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับว่ามันดังสุดแค่ไหน ครับถ้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะพร้อมแต่งล้อ งานแท้นะฮะต้องบอกเลยว่าผมเน้นงานแท้เป็นที่สุดนะครับเพราะว่าเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าเราศึกษาล้อแม็กกันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ล้อแท้เนี่ยเวลาที่เราขับไปกระแทกหรือว่าไปชนปะทะกันเนี่ยนะฮะ เอ่อถ้าเป็นงานแท้เนี่ยมันล้อมันจะไม่แตกนะฮะมันจะไม่แตกอย่างมากก็แค่ฉีกนะฮะพอไม่แตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีลมออกมาจากยางใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันแตกปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยถ้ามันแตกปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่องว่างให้ลมออกมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้การควบคุมรถเนี่ย ยากขึ้นและอันตรายมากขึ้นแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้เลือกโปรที่มันเป็นล้อแท้แล้วก็คุ้มค่าแบบนี้ดีกว่านะครับผมมั่นใจว่าผมมีโปรที่ ดีและคุ้มค่าที่สุดให้ลูกค้าแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับก่อนที่จะจากกันวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปส่งกันที่อำนาจเจริญนะครับก็ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ทักไลน์แล้วก็ inbox เข้ามาสอบถามพี่ได้นะครับสวัสดีครับ